สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะอ่ะคลิปนี้มาดูสูตรหลักสิบล่างนะคะ จะเป็นสูตรหลักสิบล่างแบบตัวเดียวนะคะ ระยะทั้งหมดก็เก้างวดรวดเลยนะคะ ตัวเดียวนะคะ สูตรนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมอาจารย์จะอ่านตัวสูตรให้ฟังนะคะ นี่ค่ะ แนวทางนะคะจะ เอ่อดูที่ตัวสูตรก่อนใช้แสนนะคะ คูณด้วยสองบวกหมื่นคูณสองบวกหน่วยล่างสิบครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่สอง สิบครั้งที่สามคูณด้วยสามบวกร้อยครั้งที่สี่คูณด้วยสองบวกสี่คงที่นะคะ มีค่าเท่ากับ x นะคะสำหรับสูตรนี้มีการบวกเลขคงที่นะคะ อยู่หนึ่งตัวก็คือเลขสี่เนี่ยนะคะ เริ่มถอดสูตรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะ ถอดสูตรให้ดูหนึ่งงวดนะ แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็ เอฟ ซี ก็ลองไปถอดเองนะ ถ้ามีเวลา ถ้าไม่มีเวลาก็แคปหน้าจอที่อาจารย์ทำไว้ให้นี่นะคะ ตัวเลขมันเยอะหน่อยนะคะ ก็อาจจะทำให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี สับสนนะคะ เวลาถอดสูตร แต่ว่าอาจารย์ก็ ทำมาด้วยความชำนาญนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เออตรงที่ออกศูนย์เก้าเนาะ ศูนย์เก้าสำหรับสูตรนี้เราก็จะย้อนไปหนึ่งงวดนะคะ งวดที่ออกหกหนึ่งเลยเนาะ มาทำตัวสูตร เปิดมาหน้าที่ออกเก้าเจ็ดเก้าข้างล่างออกหกหนึ่งมาเช็คตัวแรกเลยนะ แสน แสนเลขหนึ่งนะคะหนึ่งคูณสองได้สองหมื่นเลขศูนย์คูณสองได้ศูนย์หน่วยล่างหกหนึ่งก็เอาเลขหนึ่งมา สิบครั้งที่หนึ่งเลขสอง หน่วยครั้งที่หนึ่งก็เลขเก้าเลยนะสองเก้าตัวนี้แล้วก็สิบครั้งที่สองเลขสามแบบนี้ไล่มาทีละตัวนะคะสิบครั้งที่สามเลขเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ด เอามาคูณกับสามนะ แล้วร้อยครั้งที่สี่แล้วก็เอาหกคูณสอง หกสองก็เป็นสิบสองอย่าลืมนะคะสี่ของที่ทำแบบเนี้ยทุกงวดเลยเนาะ อ่ะ อาจารย์ทำมาให้แบบเรียบร้อยสำเร็จรูปแล้วนะคะ แล้วก็มาดูทีละงวดเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอใส่สีเลขสี่นะคะ ที่เป็นตัวของที่ทุกงวดเลย จะได้ไม่ต้องหยิบปากกาเออหยิบสีมาใส่อีกนะคะโอเค ถูกต้องเสร็จแล้วแป๊บเดียวเองนะคะ อันนี้เราก็บวกกัน สองศูนย์หนึ่งสองนี่ก็ห้า ห้ากับเก้าเป็นสิบสี่ สี่ข้ามมาบวกกับสองนี่เป็นหกเลยนะคะ แล้วก็หกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์นะคะ ออกศูนย์เก้าตัวเล็กหน่อยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าอาจารย์จะให้ดูเต็มไม้บรรทัดนะคะ เดี๋ยวค่อยมาสไลด์ตัวใหญ่ๆให้ดูท้ายๆคลิปแล้วกัน สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ช่องอาจารย์ก็สวก็มีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย รุ่นรุ่นเดียวกับอาจารย์หรือว่ารุ่นพี่อาจารย์เนี่ยนะคะ ต่อไปนะงวดที่สอง ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บวกกันมานะคะ สองศูนย์เก้าสี่นี่ก็เป็นสิบห้าเป็นแปด แปดเป็นสิบสาม สามก็สี่ก็เป็นเจ็ดหมดไปนะ เหลือเลขสี่ตัวนี้ยกมาออกสี่สามเห็นไหมคะ ได้เลขสี่นะ แบบนี้ ค่อยๆไปถอดสูตรเองนะคะ ช้าๆ แล้วก็ลองบวกดู ต่อไปงวดที่สาม แปดสองสิบหกเป็นเก้า เก้าเป็นสิบสี่กับหกก็เป็นสิบหมดไปนะ สามสี่หกนี่ก็เป็นสิบสี่นะ อ้าว สามสี่หกก็เป็นสิบสามนะ แล้วก็สามกับสี่บวกกันเป็นเจ็ดออกเจ็ดสามแบบนี้นะ อาจารย์จะพยายามบวกแบบ รวบรัดนะคะ เอาแค่สองหลักแล้วก็ ใช้หลักเดียวนะคะ เพราะว่าเราใช้เฉพาะ หลักหน่วยนะคะ ที่เราใช้จริง หลักสิบเราไม่ใช้นะ เราทำเชิงคณิตศาสตร์ก็จริงอยู่ แต่ว่าเอาหวยเป็นหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็สี่ศูนย์เก้าเจ็ดนี่ก็เป็น อ่า เป็นสิบพอดีเลยเนาะ แล้วก็ห้ากับสี่เป็นเก้าเป็นสิบสาม สามกับสี่ก็เป็นเจ็ดออกเจ็ดแปดแบบนี้นะคะ เนี่ย นะหลักสิบทุกงวดเลยอ่ะ อาจมาหรือไม่มาก็ได้นะคะท่านผู้ชม เห็นมันเข้าดีๆอย่างนี้อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้ แปดสามตัวไปยี่ ยี่สิบสี่ สี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ด เป็นสอง เป็นเก้า ได้เก้าเลยนะคะ เก้าก็ออกเก้าศูนย์อย่างนี้ โอเค ต่อไปงวดที่หกเลย หกศูนย์สองสองเป็นสิบพอดีนะหมดละ ห้ากับแปดเป็นสิบสามกับสี่ก็เป็นเจ็ดออกเจ็ดเก้าอย่างเงี้ย ต่อไปงวดที่เจ็ดนะคะ แปดกับแปดเป็นสิบหก เป็นห้า เป็นเจ็ด เจ็ดกับเก้าก็เป็นสิบหก หกบวกสองเป็นแปดกับห้าก็เป็นสิบสาม สามกับสี่เป็นเจ็ด เจ็ดกับสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะ ได้หนึ่ง ออกหนึ่งเจ็ดนะฮะ โอเค ต่อไปนะ งวดที่แปดเนาะ แปดกับหกเป็นสิบสี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบนะ หมดไปแล้วนะ อันนี้สองกับสี่ก็เป็นหกออกหกศูนย์นะคะ ถูกต้อง เราไปเป็นงวดที่แล้วเลยงวดที่ออกสี่สองนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์แปดก็เป็นสิบสอง สองห้าเป็นเจ็ด เจ็ดกับสี่ก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบนะแล้วก็เอาอ่าหมดแล้วเนาะหนึ่งกับเป็นสิบแล้วเหลือเลขสี่ตัวนี้ยกมาเลยออกสี่สอง นี่ค่ะเห็นไหมเก้างวดรวดเลยเนาะ แล้วลองมาดูงวดนี้นะเป็นงวดที่สิบนะคะ แสนก็คือเลขห้านะห้าคูณสองเป็นสิบหมื่นสามสองหก หน่วยล่างสี่สองก็เอาเลขสองมาสิบครั้งที่หนึ่งเก้า หน่วยครั้งที่หนึ่งสี่แล้วก็สิบครั้งที่สองหก สิบครั้งที่สามเลขสามนะสาม สิบครั้งที่สามเลขสองนะสองคูณสามเป็นหกร้อยครั้งที่สี่เจ็ดสองเป็นสิบสี่แล้วแปดคงที่บวกกันศูนย์หกสองเป็นแปดกับเก้าก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดนะกับหกก็เป็นสิบสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดกับสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะได้เลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่ง ค่ะ มามาก็ได้ไม่มาก็ได้เนาะหนึ่งนะตัวแทนของหนึ่งก็คือเลขหกนะคะ หกนะ แล้วก็ถ้าลดแต้มก็ศูนย์หนึ่งเพิ่มแต้มก็สองตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์สองนะ ลดแต้มเพิ่มแต้มตัวที่น่าสนใจก็คือหนึ่งศูนย์ สองแล้วก็หกเนี่ยมีโอกาสมาค่ะหนึ่งศูนย์สองหกบางครั้งมันไม่มาหนึ่งตึงๆเต็งๆเลยแบบว่าอาจจะเพี้ยนไปเป็นเลขหกหรือว่าลดแต้มมาเป็นเลขศูนย์ หรือว่าเพิ่มแต้มไปหนึ่งก็เป็นเลขสองประมาณนี้นะหรืออาจจะ ไม่ไม่มาดังที่อาจารย์กล่าวมานี่เลยก็เป็นได้นะคะ แต่อาจารย์ก็ทำให้ดูนะเพื่อให้แนวคิดนะคะ ไม่ทราบว่าจะเดินหรือไม่ก็ตามนี้เลยเนาะ มีสูตรอยู่สูตรหนึ่งนะท่านผู้ชม ถ้าทำขึ้นไปเหนือขึ้นไปหนึ่งงวดนะมันจะได้เป็นตัวสำรองเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนิดนึงนะ อันนี้นะถ้าเลขหนึ่งตัวนี้มาเดี๋ยวอาจารย์เขียนก่อนถ้าหนึ่งตัวนี้มานะคะท่านผู้ชมหนึ่งมา มันก็จะเลขสวยๆก็จะเป็นหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดนะ หรือว่า หนึ่งแปด อ่า เพราะว่าอันนี้มันปักหลักสิบใช่ไหม ปักไปที่หลักสิบเลยหนึ่งเท่ากับหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเหมือนกันก็อาจจะเป็นหนึ่งแปดนะนี่สองตัวนี้ก็น่าสนใจแนวทางของหลักหน่วยที่เป็นเลขคี่นะคะก็อาจจะเป็นเลขเจ็ดแนวทางหลักหน่วยที่เป็นเลขคู่ก็อาจจะเป็นเลขแปดอ้าว ก็เชียร์ไปที่สองตัวนี้ก็ เราก็ทำมาก็ได้อยู่นะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนี่ก็โอเคอยู่นะ ถ้าหนึ่งไม่มาถ้าเป็นสองก็เป็นสองเจ็ดนะถ้าสองแปดแต้มศูนย์มันจะไม่ได้นะคะ ลักษณะแบบนี้ อันนี้กรณีเราพูดถึงตัวที่เราทำได้จริงๆก็คือเลขหนึ่งนี่แหละจะมาหรือไม่อันนี้อาจารย์ให้ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะอาจารย์จะย้อนกลับไปสอนอะไรนิดนึงนะคะมีเวลาอยู่นะ มีเวลาอยู่อีกนิดหน่อยนะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเนาะตรงนี้ เออฝากไว้แป๊บนึงก่อน มาดูตัวเลขวิ่งนะคะ วิ่งตัวเดียวที่อาจารย์เคยทำมาให้นะคะ ก็คือทำจากสูตรนี้นะ ใช้หมื่นพันร้อยบนหน่วยบนบวกหนึ่งเนี่ย มันจะได้ตัวเลขตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเริ่มเริ่มแต่เจ็ดแปดมาก็ตัวเดียวนะ มาบ้างมาสิบบ้างหน่วยบ้าง ตัวงวดที่เราจะใช้นี่ก็ประมาณเลขสองเราก็จับเป็น สองห้าสองเจ็ดสองเก้านะคะ ที่เราทำมา แล้วตัวไหนที่มันได้แต้มเราก็จะใส่สีหรือว่าได้ตัวที่เราชอบหรือหรือจับมาจากตัวเด่นนะคะ เด่นระยะยาวนะคะห้าสิบเก้างวดและหลุดไปทั้งหมดเจ็ดงวดอะไรประมาณนี้ ก็จับได้อย่างนี้แล้วแต่ใครจะชอบ ตัวเลขที่ได้แต้มที่ที่ดีๆ ก็อาจจะเป็นเนี่ยสองเจ็ดเนี่ยนะคะแต้มเก้าใช่ไหมอันนี้เราเรียนแต่แรกๆเลยนะคะอันนี้ถ้าเราอันนี้เลขสองใช่ไหม ถ้าถ้าหนึ่งมาเนี่ยหนึ่งสองแต้มสามอาจารย์คิดว่าไม่น่าจะใช่นะจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งเข้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุด แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำไปมากกว่านะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูสูตรเดียวกันเลยนะ เพียงแต่แค่ว่าถ้าเราบวกเลขเลขห้านะคะเป็นเลขตัวแทนไปมันจะเข้ายาวขึ้นไปอีกหนึ่งงวดก็คือตรงนี้เลยเนาะนี่ สูตรเดียวกันนะคะท่านผู้ชมนี่ แล้วตรงนี้แหละ หมื่นพันร้อยบนหน่วยบนแล้วบวกหนึ่งนะก็คือบวกหนึ่งทุกอันเลยนะคะเนี่ยหนึ่งทุกงวด ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะ คือจะเปรียบเทียบให้ดูว่า กรณีเนี่ยถ้าเราดูถ้าเราทำสูตรไม่ลึกซึ้งพอนะคะท่านผู้ชมเราเห็นแบบนี้นะเราก็จะชอบแต่เลขเลขตัวข้างแรกเนี่ย แปดเนี่ยนะคะ แปดก็เข้าแบบเนี้ย เจ็ดแปดเงี้ยที่ทำมา แบบแบบนี้นะแล้วอันนี้ก็คือคงที่ก็คือสูตรเดียวกันนะคะท่านผู้ชมนี่ จะเทียบให้ดูเฉยๆนะ แปดก็แปดคงที่คือตัวหน้าเนี่ยทำถ้าเรามองไม่เห็นสูตรข้างบนนะ เราก็จะเห็นแค่เก้าก็เข้าเก้าใช่ไหมเก้าก็เข้าเก้าแบบนี้หนึ่งก็เข้าหนึ่งที่เราเรียนมาแล้วนะอันเนี้ยเนี่ยหกนะก็มาที่หกแล้วงวดนี้สองจะเป็นอะไรเอ่ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยอ้าวสองก็ออกที่สี่สองแล้วงวดนี้ก็ได้สองเลขเดียวกันนะคะเลขสองเนี่ยใช่ไหมแต่ถ้าเราย้อนขึ้นไปอีกอันหนึ่ง ก็คืออีกงวดหนึ่งนะคะ ถ้าสี่นะ มันไม่เข้าใช่ไหมแต่ถ้าบวกห้าเป็นเก้ามันก็จะเข้าใช่ไหมเนี่ย ก็จะ เลขตัวแทนเห็นไหมเลขตัวแทนมันมานะคะท่านผู้ชมแบบนี้แล้วเกิดงวดนี้ตัวนี้มันไม่มาเลขสองไม่มาถ้าบวกเลขตัวแทนมันก็จะเป็นเลขเจ็ดนะเนี่ยมันก็จะได้เลขเจ็ด เนี่ย ถ้ามันไม่มาด้วยกันนะที่ผ่านมาเนี่ยมันจะไม่มาสองตัวเลยก็คือใส่สีสองตัวไม่มีนะคะ ถ้าสองไม่มาก็จะเป็นเลขเจ็ดตัวนี้นะคะท่านผู้ชมจากเลขตัวเดียวนี่เห็นไหม เราจะรอผลอยู่นะของงวดเนี้ย เนี่ย อาจารย์ตั้งใจจะวางให้ชมนะใครได้ชมคลิปนี้ก็อาจจะมีแนวทางว่าจะอาจจะเป็นเจ็ดนะแต่อาจจะไม่เป็นสองเจ็ดนะ อาจจะเป็นอะไรเจ็ดหรืออาจจะหลุดก็เป็นได้ใช่ไหม นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือถือว่า ลง YouTube แล้วนะให้ดูแล้วใส่สีแล้วคือคือลงเรียบร้อยแล้วนะคะจากที่อาจารย์ทำไปให้ครั้งแรกเนี่ยตัวเลขตัวเดียวเลยคือเลขสองมันจะมาระยะขนาดนี้แต่ถ้าทำขึ้นไปมันจะบวกได้ห้ามันก็จะเป็นเลขเจ็ดตัวนี้เลยจากสูตรเดียวกันนะคะท่านผู้ชมนี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมือนกันนะเช่นเดียวกันเลย ถ้าหนึ่งตัวนี้มาอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดเป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมหนึ่งเจ็ดนะหรือถ้าเกิดพากันหลุดไปทั้งหมดเลยอาจจะเป็นหนึ่งแปดก็ได้นะคะหลักหน่วยที่เป็นแนวทางของเลขคี่ก็มีนะคะ ก็เป็นสูตรนี้นะที่อาจารย์สอนไปแล้วนะคะนี่คือสูตรนี้ เอาไปจับแบบสี่ สี่ สิบหกชุดตรงนั่นนะคะก็คือสูตรนี้เลขแปดก็มีนะคะ งวดนี้มันจะเป็นเลขคู่แต่ถ้าเป็นสูตรที่เราเรียนแบบร้อยมาลัยจะเป็นเลขคี่แต่ทั้งหมดนั้นมีห้าตัวนะแต่เป็นเลขคู่สูตรนี้จะเดินอยู่แค่สี่ตัวตัวเลขที่ยังไม่มาก็คือตรงนี้คือแนวทางของเลขหกนะคะ มันจะต้องบวกอีกตัวหนึ่งสี่บวกสองก็จะเป็นหกอันนี้แต่อันนี้มันยังเดินอยู่แค่สี่ตัวนะคะระยะยาวเลยนะคะนี่อาจารย์สอนไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคือให้แง่คิดนะคะท่านผู้ชมบางครั้งเลขที่เราเห็นจะจับแบบนี้อาจจะไม่มาเลขหนึ่งอาจจะเป็นเลขหก อาจจะหกแล้วพวกนี้อาจจะไม่มาเลยหกอะไรก็จะไปได้แต้มแปดก็หกอะไรคะหกสองอย่างนี้ใช่ไหม อ่าสูตรเลขวิ่งตัวนี้ก็อาจจะเข้านะที่เป็นหกสองนี่เลขแต้มแปดแนวทางของเลขคู่ก็โอเคหลักสิบเป็นเลขหกไปนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าหกตัวนี้มาอ่าถ้าเป็นหกสามอาจจะเป็นแต้มเก้าอ่ะลักษณะแบบนี้ก็เป็นได้นะ โหมันเป็นได้หลายแนวทางเลยอยู่ที่ เราชอบแล้วกันเนาะ ชอบความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะที่จะทำให้เราสามารถเสี่ยงโชคได้นะอันนี้ก็เออเป็นวิธีการ คิดนะคะแล้วก็วิเคราะห์ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะอันนี้ก็ตัวเลขนะเห็นไหมคะถ้าดูเต็มๆแบบนี้ก็เดินดีนะ อาจจะไปจับกับอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ